สบายดีจ้าอีคนาานีซองโอโมสสวสนุกกัมาเป็นมือกลองพี่น้องไปพี่น้องสบดีพี่น้องซลีสบายดีดพี่น้องเข้าไปสนุกกับสบายดีเด้อพี่น้องเป็นมือกล้องให้ซอแเฟงมอนี้เข้าทั้งนี้ก็ได้ ไปเดี๋ยวจ้าพี่น้องสเป็งพ่นกะผ้าอ้วนใหญ่มาซื้อผ้าขิดกับเข่ากับน้าเกี่ยมขึ้นเงินบ้านใหม่พ่นนึกพี่น้องเงินใหม่พ่นบ้านใหม่พ่นนั่นแหละพี่น้องเดูตรงกันเดี๋ยจ้าดูตองกันเดี๋ยจ้าเนาะอันนี้คือตลาดสมุทรไทรเด้อทางแกงสวรรค์ะเขตเฮ้ยพี่น้องกล้องกับซีสันๆเดี๋ยวจ้าพี่น้องสนุกเป็นมือกล้องไง นางใหญ่นางน้อยสาวู้ไทยนยจ้ารอจิตตาเหมือนกันนะจ๊ะพี่น้องจะลงขึ้นรถบผมตอนตนี้ก็พากันกำลังย่างเข่าตลาดเออเราเข้าตลาดนยจ้ะพี่น้อง

ตลาดจ <ENNIS> ้าพี่น้องอาโอนใหญ่มาซื้อพักซื้ออย่งเงื่อนเงินมาจ้าพีน้อซื้อพากรรมจ่ายตลาดไหมพาเด็กพีน้องซื้อไก่มนี ไก่ควันนะา๊ะพี no. <ization> <c oughs> <e ่นอพากันยืนเบิ่อพี่นอเบิ่อวนมาซื้อผักซื้อไก่เนาะมาใหดไก่ควัน ở đây thật là một cái <laughs> món ăn không, đây thật là một cái món ăn ป่ะงางงงงนรอเบิ่งน้ำกันกนะจ้าว่าเพิ่นสิได้ยังแน่รอเบิ่งรอติดตามบ่งกันนะพี่น้องเจ้าพี่น้องมาซื้อไข่ซื้อไข่มาใส่ยำสลัดเลยจ้าอันนี้ก็จะเป็นโซนพักเลยเจ้าพี่นอ้อง โซนพักหอยแข็งพี่น้องโซนนี้ก็ขายหนังขายฟักเลพี่น้องขายฟักเป็นตลาดประมาณนี้เนาะเลสเตน้องทางสวนนาเขตเนาโดนเลยสนุกกระปุ่มาเลสเตนอ๊อฟถามมังกรสลัดตัวเนี่เอาค่ะไม่ค่ะเนาะสเตนอ๊อฟเป็นพวกพักสลัด ទាំងអង្គ

อ๋อซูสีกันใช่ปบัดเดียวเลื่นกันลำเล็กลำหน่อยนะสานองใช่มังดอกไม้สักคามังเบ้งนะจี่น้อง กำลังเมาพักเลยจะพี่นอ้องเลืออพักสูือพักเมื่อนี่เต็มรถแน่นอนพี่นอ้องขึ้นานใหม่ขึ้นคน,นใหม่มาอื่นม,มันไซอุดอมเจโน

ไปจิบหาออกมาเอาบอสดอกมาเอาเลยไปจิบหาเจ้าหาเป็นเจ้าหาเพราะตอนนี้ว่าออกมาเหรอจะพี่น้องออามารออีกอันนี้ก็คือโซ่มกะกรุ้ยแล้วก็มีตองพี่น้องตองใครสิงงยิบามาบอกเวงเแต่ว่าเออวนคนไปเอาตองมาแหละพี่น้องมาแต่บ,บ้านเบาหน้าซื้อพักเพิ่มเลยจ้ะพี่น้อง ส่วนมากไม่แะพี่น้องมกทมวงมะเกียงฟังลาเอนมะเกียงฟังไทยเอิน้นส,นส่วนจ๊ะพี่น้องส่วมากไมก้าวนิดพี่น้อง สแปงักไม้เ hmm. ก uh. mm ้าอย่างมีแบบมีแบบเนี่ยนี่นี่อืมเฮ้ยสนอมเป็นเปลาอยู่นี่ดอกดาวเหงส์หอม คือแน,น,น,นี้นะจับวินโนสเซียงตลาดเสียงน้องนี่ก็ขอโทษขอภยัยเลยจ้าเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ในตลาดาเป็นวินโนสตลาด คนไล่ไล่ไปเนคานะนคกากงางามไเนาะ อันนี้เนอันนี้มีทางคราเป็นก้อน้กซส่มันงาหัวจเลยนะไล่บริยาเพราะว่าทางนี้เงน